This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้ และนี่คือ Attanai Podcast เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เนี่ย คุณผู้ฟังยังมีความสุขดีกันอยู่หรือเปล่าคะ ถามแบบนี้หลายคนก็อาจจะนึกขึ้นมาได้ค่ะว่า เอ๊ะ ช่วงเนี้ยเราเป็นยังไงนะ เรามีปัญหาอะไรไหม หรือว่าเราเครียดอะไรอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไงนะคะ พามั่นใจค่ะว่าความสุขเนี่ยมันก็คือที่สุดแห่งความปรารถนาของทุกคนเนาะ จะสุขด้วยเหตุผลอะไรก็ตามค่ะ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะอวยพรให้ใครสักคนในโอกาสพิเศษ การขอให้ใครสักคนมีความสุขเนี่ยมันก็มักจะเป็นประโยคแรกๆของการเริ่มต้นอวยพรเลยใช่ไหมคะ ประเด็นก็คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกมีความสุขทีไรเนี่ยไอ้ความสุขของเราเนี่ยมันก็มักจะอยู่กับเราแบบสั้นๆนะคะ แต่ว่าในเวลาที่เราทุกข์ใจเนาะทำไมมันถึงรู้สึกว่าอยู่กับเราแบบยาวๆ แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ เพื่อว่าให้ความสุขของเราเนี่ยมันอยู่กับตัวเราเสมอ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เรายังมีความสุขดีอยู่หรือเปล่า ในช่วงเกือบ2ปีที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ฟังหลายๆคนอาจจะรู้สึกอยู่แล้วล่ะค่ะว่าสังคมเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเกินแบบจะคาดเดาได้เลย เพราะว่าไอ้การระบาดของไวรัสโควิด-19 เนี่ยแหละค่ะมันมาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องห่างไกลจากความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด ทั้งกับครอบครัวเอ่ย เพื่อนเอ่ย คนรักคนสนิทต่างๆเอ่ย รวมไปถึงการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็ต้องถูกบังคับให้ปรับตัวอยู่หลายครั้งเลยนะคะ จนจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเริ่มมีคำถามขึ้นมาในใจเราเนาะว่า เอ๊ะ แล้วเรายังมีความสุขดีกันอยู่ไหม มาดูรายงานกันค่ะว่าเขาพูดถึงความสุขของคนเรายังไงกันบ้างในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะคะ เขา วิจัยเกี่ยวกับความสุขของคนทั่วโลกกันค่ะว่า จากเหตุการณ์ระบาดของโควิด-19 เนี่ยมันส่งผลให้ความสุขของคนลดลงไปหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าการไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติของคนเรานะคะ ไม่สามารถออกไปทำงานออฟฟิศได้ปกติ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่อาจจะไม่ปกติเหมือนเคยนะคะรวมไปถึงการว่างงานต่างๆเนี่ยมันก็แน่นอนแหละส่งผลให้ความพึงพอใจในชีวิตเนี่ยค่ะมันลดลงกว่า 12% เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะคะในรายงานที่สหราชอาณาจักรเขาได้ทำในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2019 ถึงปี 2020 ในเดือนมีนาคม เขาก็พบว่าความรู้สึกคุ้มค่าต่อชีวิตเนี่ยมันลดลง ความพึงพอใจในชีวิตก็ลดลงตามไปด้วยแล้วก็ยังพบว่าคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้น ส่วนในสหรัฐอเมริกานะคะในช่วงต้นเดือนเมษายนจนถึงพฤษภาคมปี 2020 เขาก็พบว่าอัตราสุขภาพจิตของประชาชนในประเทศเขาเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับปี 2018 นะคะแล้วก็ยังมีระดับความเหงาที่เพิ่มสูงขึ้นด้วย แล้วก็การศึกษาประชากรเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาก็พบว่าความทุกข์ทรมานทางจิตใจแล้วก็ความเจ็บป่วยทางจิต เพิ่มขึ้นใน2สัปดาห์แรกของการประกาศปิดเมืองด้วย นอกจากนั้นนะคะยังมีรายงานในเยอรมนีเนี่ยเขาก็พบว่าจำนวนการโทรไปสายด่วนออนไลน์ก็เพิ่มขึ้นกว่า 20% ในสัปดาห์แรกของการปิดเมืองหรือว่าล็อกดาวน์นะคะโดยเนื้อหาของการสนทนาในฮอตไลน์เนี่ยเขาก็พบว่ามันเป็นเรื่องของความเหงาความวิตกกังวลแล้วก็การคิดอยากฆ่าตัวตายก็เพิ่มขึ้นด้วย แต่จริงๆแล้วนะคะในแง่มุมที่ไม่ดีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด -19 มันก็ยังมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะคะเพราะว่าจากการสำรวจค่ะเขาพบว่าในขณะที่ภาครัฐเนี่ยมีคำสั่งให้หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยล็อกดาวน์แล้วก็มีการที่คนเนี่ยจะต้องอยู่บ้านใช่ไหมคะเขาก็หันมาทำกิจกรรมต่างๆแทนมากขึ้นอย่างเช่นการออกกำลังกายซึ่งส่งผลกระทบในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบจากกลุ่มตัวอย่างผู้เข้าร่วมกว่า 13,696 คนจาก 99 ประเทศเขาพบว่าผู้คนที่ออกมาออกกำลังกายเกือบทุกวันในช่วงที่เป็นการระบาดของโควิดนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีอารมณ์ในเชิงบวกมากขึ้นจริงๆผลสำรวจนี้นะคะมันก็น่าจะแปลความหมายแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่จะมากำหนดความสุขของเราเนี่ย มันเกิดจากบุคลิกภาพส่วนตัวของเราหรือเปล่า หรือว่าที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือความคิดแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยมันสามารถที่จะกำหนดความสุขของเราได้มากกว่าปัจจัยภายนอกหรือว่าสภาพแวดล้อมภายนอกหรือเปล่า หลายคนนะคะก็อาจจะคิดว่าความสุขเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่เราแบบเป็นคนมีฐานะร่ำรวยหรือว่าโอเคมีรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีสวยหล่อหรือว่ามีชีวิตที่ปราศจากความเครียด จริงๆแล้วนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีความสุขที่เกิดขึ้นได้เสมอไป คนที่มีความสุขเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เข้าใจว่าความสุขโดยรวมของพวกเขาเนี่ยเกิดจากการเลือกใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่จะคิด หรือว่าเลือกที่จะกระทำสิ่งที่มันส่งผลต่อระดับความสุขของพวกเขาได้ แม้ว่ามันอาจจะไม่ง่ายเลยนะคะเหมือนกับการกดสวิตช์ความสุขเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถเพิ่มระดับความสุขให้กับชีวิตเราได้ ลอรี่ ซานโตส นักวิทยาศาสตร์ด้านความรู้ ความเข้าใจและศาสตร์ด้านจิตวิทยา แห่งมหาวิทยาลัยเยลนะคะ เขาบอกว่าการมีอารมณ์เชิงบวกไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีอารมณ์เชิงลบเลย เพียงแต่ว่าอารมณ์เหล่านั้นนะคะ มันมีความสมดุลในช่วงเวลาของชีวิตนั้นๆ บางครั้งนะคะ การมีอารมณ์ในเชิงลบเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย เพราะว่ามันสามารถที่จะเป็นแรงผลักดัน แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้คุณเนี่ยทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะจัดการกับอารมณ์เชิงลบเหล่านั้นได้ดีขึ้น แล้วจำเป็นจะต้องจำไว้ด้วยค่ะว่า ความสุขเนี่ยมันอยู่ภายใต้การควบคุมของเราเอง แล้วเราก็สามารถฝึกให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขได้ โดยเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ลองลงทุนในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวที่คอยสนับสนุนในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วก็มีความพอใจในความเป็นตัวของตัวคุณเอง จนทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณน่ะมีความสุขในตัวเอง คุณก็ควรจะต้องให้เวลาในการรักษาความสัมพันธ์เหล่านั้นเอาไว้บ้าง โดยเรามีสิ่งหนึ่งค่ะที่เรียกกันว่าบัญชีธนาคารทางอารมณ์ ที่เราเนี่ยจะต้องคอยเติมเต็มความสุขด้วยคำพูดแล้วก็การกระทำที่ดีๆ คอยระมัดระวังแล้วก็มีน้ำใจให้กับคำวิพากษ์วิจารณ์ ที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยต้องเสียใจ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อพวกคุณนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ แล้วคุณก็ยินดีที่จะต้องการที่จะมีพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในชีวิตของคุณด้วย ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของการปลูกฝังการมองโลกในแง่ดีให้กับตัวเอง การสร้างนิสัยการมองโลกด้านบวกในเรื่องต่างๆไว้เสมอนะคะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องมองโลกในแง่ดีแบบมากเกินไปค่ะ แต่ว่าถึงมันจะมีเรื่องแย่ๆที่จะเกิดขึ้นบ้างเนี่ย แต่ก็เราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้ความคิดลบเนี่ยมันมีผลกับภาพรวมในชีวิตของคุณถูกต้องไหมคะ หากคุณเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงความคิดลบสักนิดนึง แล้วก็ลองตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองดูบ้างค่ะ อย่างเช่นว่า สถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นอยู่เนี่ย มันเลวร้ายอย่างที่คิดไว้หรือเปล่า หรือว่ามันมีทางออกอื่นอีกไหม หรือว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์เหล่านี้ แล้วก็สามารถนำมันไปใช้ต่อในอนาคตได้บ้าง เรื่องต่อมานะคะ ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังค่ะ ลองค้นหาจุดหมายในชีวิตของตัวเอง คนที่มีจุดหมายในชีวิตนะคะ หรือว่ามี passion กับสิ่งที่ทำอยู่เนี่ย ก็ย่อมจะต้องมีความสุขมากกว่าคนที่ไม่มีแรงบันดาลใจ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายในชีวิตค่ะมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีแรงผลักดันในชีวิต เพราะว่าคุณพยายามจะจัดชีวิตของคุณนะคะให้สอดคล้องกับจุดเป้าหมายในชีวิตระยะยาวด้วย มีงานวิจัยชี้นะคะว่าความสัมพันธ์กับการให้ความหมายในชีวิตทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน ดังนั้นเนี่ยทุกคนค่ะก็ควรที่จะต้องปลูกฝังความสัมพันธ์ที่มีความหมาย แล้วพาก็อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองถามคำถามแบบนี้กับตัวเองดูสักทีค่ะ อะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็กระปี้กระเป๋า หรือว่าความสำเร็จที่น่าภูมิใจที่สุดของคุณคืออะไร หรือว่าคุณต้องการที่จะให้คนอื่นจดจำคุณในแบบไหน คำถามเหล่านี้นะคะมันก็จะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่จะเป็นแรงผลักดันให้เราอยากตื่นขึ้นมาทำสิ่งต่างๆในทุกๆวันในตอนเช้า สุดท้ายค่ะ อยู่กับปัจจุบัน อย่าคาดหวังนะคะว่าชีวิตจะดีขึ้นหรือว่าเครียดน้อยลง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่มีวันนั้นก็ได้ ให้ลองมองหาค่ะว่าโอกาสที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ให้อยู่กับด้านบวกในปัจจุบันนะคะ แล้วก็แทนที่เราเนี่ยจะจมอยู่กับอดีต หรือว่ากังวลกับอนาคต ก็อยู่กับมันซะในปัจจุบันนี่แหละค่ะ การใช้เวลากับเพื่อนหรือว่าครอบครัวที่คอยสนับสนุน ปลูกฝังทัศนคติในการมองโลกแง่ดี มุ่งมั่นกับจุดมุ่งหมายในชีวิต แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้คุณค่ะ ก้าวผ่านไปสู่ความสุขในชีวิตได้มากขึ้น ลองเริ่มทำดูทีละนิดนะคะในแต่ละวัน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายของการเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น ด้วยการค้นหาวิธีที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง แล้วต่อไปค่ะ เราอาจจะไม่ต้องตั้งคำถามนี้กับตัวเองอีกว่า วันนี้เรายังมีความสุขดีอยู่หรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้